น้ำมัน B10 เดี๋ยวผมให้เบิ่งสีมัน สีมันสิออก นี่ครับ ออกจั่งใดฟ้าๆม่วงๆจักหน่อยครับ มันสิบ่คือดีเซล ดีเซลมันสิออกไปค่อนข้างเหลืองนะครับ นี่มันสิเป็นสีฟ้าๆจักหน่อย สีออกคล้ายๆจั่งใดล่ะ น้ำมันก๊าซบ่ เป็นสีฟ้าๆม่วงๆครับ สีแตกต่างจากดีเซลธรรมดา ผมจะเติมใส่รถไถคันนี้ครับ ลองเบิ่งครับเทื่อแรก มันสิเป็นจั่งใดน้ำมัน B10 แต่เขาบอกว่าน้ำมันดีเซลธรรมดาทั่วไปมันก็เป็น B7 เด้อครับ ผมว่ามันน่าสิแตกต่างกันแต่ว่าราคาต่างกันอยู่ครับ ประมาณ2 บาทครับ โดยประมาณ เดี๋ยวเรามาเติมกันเลยครับ ลิตรละ18 บาทกว่าๆครับจำบ่ได้ ผมซื้อวันที่25ครับซื้อเมื่อวานนี้วันที่ มื้อนี้ก็วันที่26นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง โควิดนะครับ เป็นโรคระบาดร้ายแรง ระดับโลกนะครับ ก็ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ไปเมืองไปนาก็ บ่มีหน้ากากอนามัยก็ให้ระวังเต็มที่แล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าคนที่เป็นโรคเราก็บ่รู้เนาะว่าเขาเป็นบ่เป็น แต่เจ้าของก็ยังบ่รู้คือกันว่าเจ้าของนี่จักเป็นบ่เป็นคือกันนะครับ เพราะว่าโรคนี่มันสิแสดงอาการ บางคนก็บ่แสดงอาการ นะครับ แล้วก็ถ้าไปในที่สุ่มเสี่ยงก็ต้อง เขาบอกว่าให้กักตัว14 มื้อนะครับ ก็ดูแลเจ้าของครับพี่น้อง เบิดแล้วครับถังหนึ่ง ถังนี้ประมาณ20 ลิตรครับ เดี๋ยวผมสิลองเอาไปใส่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เทลงไปให้เบิดครับ นี่ครับสีมันสิออกฟ้าๆม่วงๆครับ ถ้าน้ำมันอยู่ในราคานี่ผมว่า โอเคเลยนะครับ ถือว่าประหยัดครับน้ำมันราคานี้ต่อให้ลิตรละ25ก็ตามครับ ต่อให้แพงไปลิตรละ25ผมก็รับได้ครับน้ำมันนี่แต่ว่าอย่าให้สูงกว่านี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้ครับผม ฝาอยู่นี่ นี่ครับผมซื้อน้ำมันมาไว้เนาะ เห็นว่ามันถูกก็เลยซื้อมาไว้ นี่ครับน้ำมัน B10 ที่ผมเติมไปเมื่อเช้าเนี่ย เอามาไถเบิ่งกับ ความแห้งความหยังกับ ปกติเลยครับ ควันก็บ่มี ธรรมดา แต่ว่าผลระยะยาวเนาะผมก็บ่รู้เหมือนกันว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาใส่ก็ ปกติทุกอย่างครับ งานหนักซ้ำได้ครับเนี่ย งานหินครับ ที่ได้เห็น ใส่เบื้องต้นครับ ปกติทุกอย่างครับ แต่ว่าต่อไปผมก็บ่รู้คือกันครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ